<laughs> เฮ้โคตร ปิดกล้องมาหนึ่งปิ้งไก่ สวัสดีครับเฮดี้
Never met a problem a dibutyl phthalate compound explosive couldn't fix.
Big things are coming for us. Let's go find them all.
ว่าตัวนี้ได้อยู่ผมชอบแหลมไงจะได้ถอยได้
มาละ
สุดยอดพี่
พอดีใส่หูฟังด้วยวันนี้เลยคมเป็นพิเศษ
ไอ้เหี้ย สายสโมกอีกแล้ว
อะไรอ่ะพี่
ไป
ไอ้บัตรไอ้บังกะลอเหรอ
เออบังกะลวย
แม่งเอ้ย
เอาแล้วให้พี่เล่นตัวเดิมเนี่ยนะตัวนี้ไม่โคตรไก่เลยอ่ะ
เอ้า พี่เล่นไม่เป็นมากกว่าพี่ฟุก
เฮ้ย
เอ้ย
จะบอกพี่เอก
<laughs> ผมฟ้องพี่เอกแน่
เอาใช่เหรอ
ผมจะฟ้องพี่เอก
ตัวดีตัวมันดีแต่พี่เล่นไม่เป็นใช่แหละ
<laughs>
เฮ้ยซื้อของเพิ่มยังไงเนี่ย
กด E ไงพี่
โอเค คือมันไม่ให้ปืนพกพี่มาดิ
ไปเลยไปเลยไปซ้ายกันเถอะแต่วงอยู่ขวาไม่เป็นไรเราเอาซ้าย ปะทะไปเลย
ไป
ไป
20ยิงให้กระดูกมันไหล
พี่ฟุกไม่ซื้อของอีกแล้วเหรอเนี่ย
ซื้อมาแล้ว20นะ
ไอ้มันไม่มา
เสร็จโจรเก็บตังค์เลยพี่ พี่เจมส์เอ้ยขอโทษลืม
ได้เดี๋ยวกูเก็บวันหลังให้
ผมต้องให้พี่เจมส์เปิดนี่หว่าอันนี้
ไม่พี่ไปกดที่หลังมันก็ได้เหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
เออ
Got some materials.
นู่นเดินอยู่
Clown there, lucky me.
ตัวมันเกรียนยังวะ
เออแต่เรานะทำไมเราเห็นชื่อมันวะในแมป
นู่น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 
ยังเดินอยู่เลย มันอ้อมไปแล้ว
อ๋อที่เติมกอใหญ่นึงนี่
เอาเลยพี่
Shield battery here.
เฮ้ยมันมาหากูแล้ว เอาไปก่อน40 damage ข้าวิ่งมาเจอ
ออกซ้ายด้วย นะ
Care package coming in.
มีตัวออกซ้าย
ออกขวาตัวนึงด้วย
ไปช่วยไกลดู
แป๊บหนึ่งตัวเดียวพี่ตัวเดียวพี่เล่นเลยพี่เล่นเลยอยู่นี่
อยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ
อยู่ขวาพี่ตัวหนึ่งเจม
ลุมมันก่อนเดี๋ยว ใกล้ฮะ
ใกล้ใกล้พี่บัมอยู่ หลังกล้องหลังกล้อง โอ้ยฮาวอกว่ะ จะตายแล้วพี่เจมส์
ล่วง
ไอ้ตัวนี้เหลือ10
ไอ้วง
โอ้โดนวงว่ะ แล้วฟินิชกู อย่าฟอง
ไปอีกตัวไปอีกตัวไปอีกตัวเจมส์
You're gonna need to work a bit harder next time.
ปีนกลับไปแล้วปีนกลับไปแล้ว โอ้ย โทษเลยพี่
มันเมื่อไหร่มันจะปีนเข้ามาไว้ไอ้ตัวข้างนอกเนี่ย
<laughs>
มันเป็นในแดดเลยล่ะ
ใช่ในแดดเลย
แค่กูรอมันเข้ามาอยู่จนหลังแม่งเฉยเลย รอไปเถอะ
แม่งซื้อเป่าทองเลยพี่ Lifeline มันอะ ราวแรกอะ
แต่ก็เดือดอยู่นะจริง
ชุบมาแม่งมีเกาะเลยเฮียผมเหวอเลย กะจะยิงซ้ำแล้วก็ตัดซะ
ก็ยิงสายนั้นก็ดีนะแต่ถ้าซื้อ250ต้นเกมนี่เหลือตังค์ไว้ทำเหี้ยอะไรบ้างวะน่ะ เราแรกมันมีตังค์อยู่550ว่ะ
ใช่ เหลือ300ซื้ออะไรได้วะ RE เหรอ
ไหว
อ๋อซื้ออีวาได้พี่มันเล่นอีวา
มันมาด้วยกันมาเหมือนกัน
มารอบนี้มารอบนี้มา
Arcstar out.
เอาไอ้เหี้ยติดเสาอีกโคตรเหี้ยเลย
They're aiming right at you.
Deploying me knuckle cluster.
เฮ้ยเจมส์เสียงมันมาซ้ายเลยว่ะ
ตรงนี้มีพี่
กายอยู่ขวา
หาใครไม่เจอเลยอะมีแต่ขวาเลย
เดี๋ยว
Getting shot at.
ไม่เล่นว่ะรอบเนี้ย
ไอ้ยี่มันลุ ม
I downed an enemy.
โลสองตัวเลย สามพี่โอ นี่
แป๊บพี่
Need to recharge
ไม่ได้ยิงครับตอนนี้
ผมยังต้องอันนี้ก่อน
Coming in.
ไอ้เมื่อกี้กระโดดลงไปแล้วแม่งสวนกับไอ้ปากกาลอยพอดี
โอ้ย
Void jumping.
โอ้ตายดิเฮียมึงบินมาไง
นี่ถ้าคัดได้ที่ให้ชแนลพี่ฟุกเลยเนี่ย
อ้า
มันจะต่อย
Recharging my shields.
มันบูลลี่
อ้า ผมเบาไม่ติดไอ้เฮียเบาอยู่กับที่โลกเลย
เอ้ยเอาว่ะ2-0ว่ะ
เอาว่าเดือดดาลว่า
ลองส่วนเรา comeback ซะหน่อย comeback ซะหน่อย
อย่าจนด้วยชาตินี่คือปัญหา
Oi,
หมาใกล้
these jokers think they got us beat.
อยากได้พีคีมัน
Reckon it's time to score
ผมจะเล่นพีคีแล้วรอบนี้ ไปขวาดีกว่าวงบีบแล้วกดดันเหลือเกิน
เฮ้ยแต่มันสโมกอีกแล้วนะน่ารำคาญมากเลย
ฮะ
เฮ้ยแต่เราไปเล่นให้ที่ว่างโล่งๆดีกว่าว่ะพี่ไม่ไหวว่ะ
เออเราไปขวาไหมขวาไหม
ได้ไป พี่มองอะไรไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยิงสักนัดเลยอะ
ทำไมวะ ผมจะเบ้าทำไมวะ
เหมือนมันจะมาทางเดียวกับเรา
แหลมเลย
เหมือนจะใช่ละ
มาพี่ใช่ใช่ใช่
เจอ
I'm taking shots.
55
สองตัวอยู่กับผมพี่
Going to phase.
ตัวบินอยู่ซ้ายเจมอยู่ที่กล่องที่พี่ปิง
โอเค เดี๋ยวกายเจอ
เฮ้ยมันอ้อมมาแล้ว
Recharging my shields.
ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่ลงออกมา
หลังมา
เฮ้ย
ก่อแตกเขาเลือด
แต่แล้ว
เอามันก่อน
กลายเป็นโมซัมบิกอะ
เอามันวิ่งสวนไปพี่ฟุก
เฮ้ย
ร้อย
สวยพี่
เฮ้ย
ต้องปั๊มก่อน
Follow the tunnel.
เดี๋ยวผมพามันกลับมาให้พี่
เลือดพี่ไม่มีเลยว่ะ
Reloading. Enemy down. Need to recharge my shield.
แล้วบนหัว
อยู่ข้างบนเหรอ
Reloading.
อยู่งี้ที่พี่ปิง
ไปไหนล่ะ
โมซัมบิกอะกูมีแต่โมซัมบิก
โอ้ยยิงตูดพี่เจมส์ทุกเม็ดเลย
เอ อ
สองนัดตาย
โมซัมบิกเนี่ยเห็นไหม
ผมยิงติดตูดพี่เจมส์แบบทุกเม็ดเลยผมเล็งมันอยู่
สบายเมื่อกี้คือไอ้ตัวเมื่อกี้สองนัดเองนะน่าจะเข้าหัวสองนัดตายเลย
มัวแล้ว
<laughs>
Boy, these jokers think they got us beat. Reckon it's time to school them.
ไปเดี๋ยวผมจะลักพาตัวมันอีกพี่
โถมเลยตอนนี้โถมตังค์ไม่พอว่ะ
ไปไหนดี
คือไงมันลักพาตัว
เพราะเมื่อกี้ผมจะไปตรงที่มันไม่จะไปปั๊มยามันอะตอนมันปั๊มยาผมจะพาเข้าวาร์ปให้พี่กระทืบไงที่ผมเปิด
เอา finish มันเหรอ
portal ไว้
เฮ้ยอย่าไปทางนั้นเลย
ไม่ไปเหรอ
ตรงแม่งโคตรแคบเลยอะ
แต่มันวงอ่ะ
แล้วมันควันมาแล้วก็เล่นไม่ได้แล้วอะ
ไอ้
มาแล้วมาแล้ว
ควันมาเราก็วิ่งหนีออกก่อนนะ ไปเก็บถังให้
มันเอาแล้วอะ
Punching a tunnel.
โลจัดโลจัดหลังกล้องเนี่ย
Getting shot at.
เกมบนหัวมีทางออกวาร์ปเรา
ด้านล่างก่อนจะแตกพี่
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยพี่มันจะตามผมมาที่วาร์ป
มันรอแม่งโลจัด กัน
Hostile right here.
ที่รอหลังวะ
โอ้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  เอาแล้ว
อุ้ย
ไอ้ฟุก
รู้เรื่อง
เออ หลู่เรื่อง
ยัง match point ใช่ไหม
จบแล้วพี่มันจบแล้ว
เอาเหรอ
จิตวิญญาณเจมยังไงนี่อยู่เลยอ่ะเจม
ใช่ไหม
<laughs> ไปลักพาตัวแม่งไม่เข้ามา
เดี๋ยวดูก่อนพี่ฟุกยิงเปล่าเมื่อกี้
คือไม่มุมมือมันยิงยากมากเลยไอ้สอง
ผมนึก
อ๋อ
มุมนั้นน่ะ
ว่าพี่ฟุกจะกด cover ข้างบนให้มันลงมายิงฟรีเลยดูดิพี่เจมส์
มัน ควันน่ะเออมันควันน่ะพี่แม่งก็เล่นยากมากเลยควัน
ใช่อยู่พี่0 kill
<laughs> damage เขาดูที่ damage
อ๋อ
พี่ทำให้มันเสีย position พี่กดจนแบบเจนได้เปรียบอะไม่ต้องกลัว
support เยอะ อ่าได้